ก่อนทำวัดวันเสาร์ ทุกวันก็จะมี คิว แอนด์ เอ นะ สอบถามถามตอบปัญหา ธรรมะ นะโดยคุณ ฟ้าใสใจเบิกบานนะ นะคนถามอยู่กรุงเทพนนนะคนตอบอยู่พิษณุโลกนะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ คำถามสัปดาห์นี้ค่ะ คำถามแรก สงสัยเรื่องวิปัสสนาครับ คือมันจะต้องดูไปเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ จนเกิดปัญญา หรือว่าเราจะต้องคิดด้วยว่ามันไม่เที่ยงให้ปล่อยวางครับ สาธุค่ะ
อันนั้นวิปัสสนึกนะคิดเอาเนี่ยนะ วิปัสสนาไม่ต้องคิดนะมีหน้าที่อย่างเดียวคือ นะมีอาตาปีสัมปชาโนสติมานะ มีความเพียรเผากิเลส มีสติมีสัมปชัญญะนะสติคือความระลึกรู้ อะไรที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะให้ระลึกรู้ และสัมปชัญญะก็จะเป็นตัวที่ คอยรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ นะรู้กายรู้ใจอยู่ ต่อเนื่องเนืองๆอยู่อย่างนี้ทีนี้พอเรารู้ต่อเนื่องไปแล้วมันจะเริ่มเห็นของจริง ของจริงคือเห็นอะไรเห็นไตรลักษณ์ นะเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เห็นความไม่เที่ยงเห็นความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เห็นความที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะบังคับบัญชาอะไรไม่ได้สักอย่างนะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะทุกเรื่องเลยนะทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีทั้งไม่ดี อะไรพวกนี้ต้นทั้งกุศลอกุศลเนี่ยนะ นี่พอเราไปเห็นอย่างนี้บ่อยๆเข้านะ นะมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อชีวิตนี้เป็นแค่เรื่องของ การทำงาน ตามธรรมชาติ นะเป็นกระบวนการทำงานทางธรรมชาติเป็นกฎธรรมชาติล้วนๆอยู่อย่างนั้น นะไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่ไหนจะต้องเป็นอะไรขึ้นมานะพอเห็นอย่างนี้เขาเรียกปัญญาปัญญาชนิดนี้เขาเรียกภาวนามยปัญญา นะ ตอนนี้มันเกิดพอมันมีภาวนามยปัญญาอย่างนี้เป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรให้ทุกข์แค่นั้นเองเพราะเห็นแล้วว่าไอ้ที่เกิดดับอยู่นี่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาที่ไหน นะไม่เคยมีใครเกิดไม่เคยมีใครตายมีแต่เพียงธรรมชาติล้วนๆที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกวิปัสสนา อาจจะไม่สงบนะที่สำคัญก็คืออาจจะไม่สงบ นะเพราะความสงบที่ต้องการของวิปัสสนา แค่คณิกะสมาธิก็คือใจจิตตั้งมั่นขณะหนึ่ง เอาความคิดโผล่มารู้ทันดับไป ความปวดโผล่มารู้ทัน นะอะไรโผล่มาก็รู้ทันอะไรอยู่เงี้ยนะมันอาจจะไม่สงบหรอกแต่ว่ามันจะมีตัว สติสัมปชัญญะเข้าไปรู้เท่าทันทุกอารมณ์ทุกอาการทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นี่เป็นต้นนะนี่คือวิปัสสนา อ่ะเชิญคำถามต่อไปเลย หรือถ้าไม่เคลียร์ก็ถามซ้ำได้นะถามเสริมได้อ้าวเชิญ
สาธุค่ะ ค่ะ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าไม่จำเป็นต้องสงบค่ะ พอดีว่ามีคำถามของคุณนารุโตะนะคะ ถามว่าถ้าสัมมาสมาธิค่ะ ในมรรคมีองค์แปด ต้องเข้าถึงฌานสี่เลยไหมครับ ถึงจะครบถ้วน
แน่นอนต้องเข้าถึงฌานแต่ว่าไม่จำเป็นต้องครบทั้งสี่ฌานนะ นะปฐมฌานทุติยฌานเนี่ยเพียงพอแล้วที่จะทำลายกิเลสได้อันนั้นเป็นตัวสัมมาสมาธินะ นะตัวนี้สัมมาสมาธินี่คือ เป็นสมาธิในระดับที่สูงสุดแล้วนะคือมันจะมีสามระดับคือคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธิ คณิกะนี่คือ เวลาเรารู้สึกตัวทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามีคณิกะสมาธิ แต่นี้อุปจารสมาธิก็จะเริ่มมีอะไรพิสดารแล้วเช่น มีนิมิตเกิดขึ้นตัวโยกตัวหมุน เห็นนู่นเห็นนี่นะมี นิมิตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะหรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือมีสภาวะอะไรที่พิสดารนะ ตัวลอยตัวเบาตัวเล็กตัวใหญ่อะไรพวกนี้เขาเรียกอุปจารสมาธิ นะหรือบางคนก็ไปเที่ยวรู้วาระจิตคนโน้นคนนี้อะไรแปลกๆขึ้นมา มีซิกเซนส์ขึ้นมาไปเห็นผีสางนางไม้เห็นเทวดา อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เรียกอุปจาระ ทีนี้พอเข้าถึงระดับอัปปนาหรือระดับฌานเนี่ย นะอัปปนาสมาธิเนี่ย นะก็จิตก็ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของฌานในแต่ละองค์ฌานนะ นะตั้งตั้งมั่นอยู่ในองค์ฌานนั้นๆนะ นี่ถ้า จะต้องทำลายกิเลสก็ต้องใช้ สมาธิในระดับฌาน นะแต่ถ้า เอาแค่เริ่มรู้เท่าทันไปก่อนนี่ก็ไม่จำเป็นต้องได้ถึงฌานนะอันนั้นไม่ ยังไม่สำคัญเพราะว่าบางทีคนที่มีฌานหรือมีสมาธิเป็นฐานมาก่อนบางทีหลงทางได้ง่ายด้วยซ้ำไป เพราะอะไรเพราะว่ามัวแต่ไปติดฌานอยู่ นะติดสงบติดสุขติดสบายนะแล้วไอ้ฌานเนี่ยมักจะมีอภิญญาจิตตามมานะตาทิพย์หูทิพย์รู้ว่าละจิตคนอื่นระลึกชาติได้อะไรพวกนี้นะ นะทีนี้พอไปเจอพวกนี้เข้าชักจะหลงตัวเองแล้วคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษขึ้นมานะแล้วหลายคนก็หลงมาหลายชาติแล้วนะไม่ใช่ธรรมดา นะแล้วถ้าจะพูดถึงว่า เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะ มีองค์คาพยพครบถ้วนไม่พิการบ้าใบบอดหนวกเนี่ยแปลว่าเราเคยได้ฌานกันมาแล้วทั้งนั้น นะ นะถ้าเกิดมา มีปัญญาประกอบด้วยนะเขาเรียกติเหตุกะบุคคลเนี่ยเราเคยได้ฌานกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจิตมันพร้อมที่จะน้อมเข้าไปสู่ฌานได้ง่ายเวลา นะเราฝึกมาสักระยะหนึ่งนะแต่นี้พอไปเจอของเล่นพวกนี้เข้า นะของแถมที่เกิดจากฌานเนี่ยนะก็จะหลงได้ง่ายมาก นะอันนี้ก็ต้องระวัง นะเพราะถ้าจะเอาถึง มรรคจิตผลจิตเกิดยังไงก็ต้องได้ฌานนะแต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอยู่ตลอดเวลา นะขอแค่เสี้ยววินาทีนั้นวิถีจิตนั้น มรรควิถีเกิดขึ้นทำลายอาสวะกิเลสไป ขณะหนึ่งแค่นั้นแหละแค่ขณะเดียวที่ต้องการนี่แค่ขณะเดียวแค่นั้นเองนั้นสมาธิต้องสมบูรณ์ นะ อ่ะเชิญ
สาธุค่ะ เอ่อ พอดี เอ่อ น่าจะสอดคล้องกับอีกคำถามข้อหนึ่งค่ะ ถามว่า สมาธิที่ควรจะเข้าถึงเพื่อให้มีสิทธิ์บรรลุธรรมควรจะเป็นอย่างไร น่าจะเป็นคำถามที่พระอาจารย์น่าจะตอบไปครอบคลุม
กันนี้ กัน ก็ ที่จริงก็ตอบไปแล้วแหละนั่นแหละคือตัวสัมมาสมาธินั่นแหละเพราะว่า ตัวสัมมาสมาธินี่จำเป็นนะไม่ใช่แบบคือบางทีเราไปอ่าน หนังสือพุทธวัตรจะบอกว่า นะพระโพธิสัตว์เนี่ยเคยได้สมาบัติแปดมาก่อนได้สมาบัติแปดแปลว่าอะไรแปลว่าก็จะได้สมาธิตั้งแต่รูปฌานด้วยอรูปฌานด้วย อันนี้พูดแบบ นะพูดแบบพระสูตรนะถ้าพูดแบบพระธรรมก็สมาบัติเก้านะ นะเพราะฉะนั้นพอได้สมาบัติแปดนี่นะบางทีท่านเขียนไว้ในหนังสือพุทธวัตรเนี่ยไปอ่านกันนะบอก ก็เห็นว่านี่ไม่ใช่ทางนี่แหละคือทาง แต่ปัญหาคือวางทางให้ได้แค่นั้นแหละ นะคือถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายก็แปลว่าต้องทิ้งทาง นะแม้ก็จะอยู่บนทางอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานั่งแล้วก็สงบสบายไม่ไปไหนมาไหนอยู่อย่างนั้นนะ นะพอสงบถึงที่สุดก็จะมีคำถามต่อขึ้นมาในใจแล้วยังไงต่อแล้วจะไปยังไงต่อนี่คือปัญหาของนักภาวนา พอสงบระดับนี้ก็อยากจะได้เลเวลที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะ พอมันไม่สูงขึ้นดังใจก็มีความรู้สึกว่า นะเซ็งชีวิตนะ คงจะหมดบุญแค่นี้แล้วอะไรเงี้ยก็หลุดโลกไปเลยบางทีนะ นะเพราะฉะนั้นมันใช่ไม่ใช่แค่สมาธิอย่างเดียวมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันต้องมาพร้อมทั้งหมดก็เรียกว่ามรรคสมังคี เวลาที่จะทำลายอาสวะกิเลสนะ นะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเป็นต้นไปแปลว่าอะไรแปลว่าต้องมีปัญญาร่วมด้วยนะ นะแปลว่าต้องมีศีลสมาธิปัญญาทั้งสามตัวเนี่ยในชุดของเขาเนี่ยนะ ต้องมีครบทั้งหมดไม่ใช่แค่สมาธิอย่างเดียว นะมีสมาธิอย่างเดียวไม่มีปัญญาไม่มีศีลก็จบแค่นั้นเองกลายเป็นมิจฉาสมาธิขึ้นมาได้ง่าย นะ อันนี้ก็ต้องระวัง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ต้องการสมาธิต้องการจริงคือตัว ฌานนี่แหละตัวสัมมาสมาธินี่แหละนะฮะ เชิญคำถามต่อไปเลย
สาธุค่ะ คำถามถัดไปค่ะ ถามว่าจะเห็นจิตได้อย่างไร ต้องรู้กายขยับพร้อมกับเห็นจิตไหมครับ จิตสุดท้ายของคนที่กำลังจะเสียชีวิต ถ้ามีสติอยู่ในธรรมของพระองค์ จะทำให้ไปภพชาติที่ดีใช่ไหมครับ
เราชอบใช้คำว่าจิตสุดท้าย นี่แปลว่าไม่ใช่นักเรียนอภิธรรมนะ <laughs> ไม่ใช่นักศึกษาพระอภิธรรมนะนักศึกษาพระอภิธรรมจะไม่บอกว่าจิตสุดท้าย นะจิตสุดท้ายก็จุติจิตไง <laughs> นะ สุดท้ายในชาตินี้ด้วยนะไม่ใช่สุดท้ายจริงๆด้วยนะ ถ้าจะบอกว่าจิตสุดท้ายนั่นจิตพระอรหันต์นั่น มรรคจิตอรหันตมรรคจิตเกิดทำลายกิเลส นะไม่ใช่อรหันตมรรคจิตด้วยอรหันตมรรควิถีด้วยนะมันมาเป็นชุดนะจิตมันทำงานอยู่เป็นชุดชุดอยู่อย่างนี้นะ นะอย่างนี้เรียกว่าสุดท้ายแล้วพอไม่กลับมาเกิดอีกนะนะ นะพ้นจากความเป็นสัมภเวสีคือยังแสวงหาที่เกิดอยู่อย่างนี้นะ นะพ้นจากการเกิดการตายแล้วนะถึงจะเรียกว่าจิตสุดท้ายได้จริงๆนะถ้าถ้าพูดถึงอย่างนี้ต้องใช้คำว่าวิถีจิตสุดท้ายในภพชาตินี้นะ นะ มรณวิถีเนี่ยนะวิถีจิตสุดท้าย นะทีนี้ขณะคือปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะบังคับให้เรามีสติได้ในวิถีจิตสุดท้าย นะ อันนี้ทำยังไง ก็ต้องฝึกตัวเองให้เนี่ยฝึกมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่องเนืองเนืองจนกระทั่งกลายเป็นนิสัย จะยืนเดินนั่งนอนมีสติก็รู้ทันพอมันโกรธหงุดหงิดมันเข้าไปรู้ทันรู้ทันอารมณ์ตัวเองอยู่เนืองเนืองเงี้ยนี่ถ้าเราทำเนืองเนืองอย่างนี้ได้ นะพอเราใกล้จะตายขึ้นมาพอจะตายขึ้นมาจริงๆวิถีจิตสุดท้ายนะ นะเขาจะทำงานอัตโนมัติเขาเอง นะสติจะเข้าไปรู้ แจเลยนะมันเป็นธรรมดามันอย่างนั้นมันเหมือนกับเวลาเราตกใจเวลาเราจะจะล้มเวลาจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นถ้าคนที่ฝึกจิตมามันจะเห็นเลยว่าล้มไปท่าไหนมือค้ำยังไงเวลารถอุบัติเหตุพลิกคว่ำอะไรเงี้ย จะเห็นเหมือน slow motion ให้เห็นเลยว่ามันไปยังไงร่างกายมันพลิกไปยังไงมันไปกระแทกกับอะไรยังไงนะ มันเห็นได้ชัด นะแต่นี้คนที่ไม่ได้ฝึกจิตก็จะตกอกตกใจวีดวายกับตู้ไปเรื่อย ไม่มีสติรู้ทัน นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว มโนทวารวชนะ จิตนะหรือตัวโวทัพพนจิตเขาจะตัดสินเองว่า วิถีจิตเนี้ยจะเป็นกุศลหรืออกุศลไม่ใช่เราตัดสินอย่าลืมว่าไม่มีเราอยู่จริง นะเพราะฉะนั้นเขาจะตัดสินเขาเอง อะไรตัวตัดสินแล้วปัญญานะ ตัวสติตัวปัญญาเนี่ยแหละที่เข้าไปทำงานร่วมอยู่มันเป็น วิถีจิตที่ที่เป็นกุศลงั้นเถอะเขาจะไปตัดสินเขาเองว่า จะเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าเป็นกุศล นะไม่ได้แปลแปลว่าอยู่ๆมันจะเป็นกุศลก็แปลว่าเราต้องฝึกมันให้เป็นกุศลอยู่เนืองๆมาจนถึงสุดท้ายเนี่ย นะมาพอมันคุ้นชินอย่างเงี้ย นะเป็นอาจินกรรมคุ้นชินอย่างนี้นะมันก็ค่อยๆนะมันก็จะจะรู้ทันเองแล้วมันจะไม่กลัวตาย นะรู้ทันเองว่าจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้น นะเขาจะรู้ทันของเขาเอง นะ
ค่ะ แล้วถ้า ถ้าไม่เคยฝึกเลยคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนตายแบบท่องบทสวด หรือพุทโธ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสามารถทำให้จิตมันเป็นกุศลก่อน
ก็ได้ คือคือถ้าเป็นกุศลเนี่ยนะ คือไอ้ที่พูดอย่างนี้บอกว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่ในขณะที่วิถีจุดสุดท้ายบางทีมันคว้าเอามรรคผลนิพพานได้ในวิถีจุดสุดท้ายด้วย นะ นะเป็นวินาทีทองเลยแต่นี่คนไม่เคยฝึกเลยทำไงก็ทำบุญอยู่เป็นประจำสวดมนต์อยู่เป็นประจำอะไรเงี้ยนะชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้อยู่เป็นประจำนะเพราะฉะนั้นพอจะใกล้จะตายขึ้นมาจิตก็จะเป็นหน่วงอารมณ์เนี่ยเข้ามาพิจารณาเองอัตโนมัติอยากจะทำบุญอยากจะตักบาตรอยากจะฟังพระเทศน์อะไรเงี้ยนะ จิตก็เป็นกุศล นี่พอตายแล้วภพชาติก็เป็นสุคติภูมิแค่นั้นเอง นะแต่ถ้าเกิดคนไม่เคยทำแต่ปัญหาก็คือแม้จะทำบุญมาเกิดใกล้ตายเกิดเวทนาอย่างรุนแรงเนี่ยสมมติเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเกิดทุกขเวทนาอย่างรุนแรงขึ้นมา ขณะนั้นจิตอาจจะเศร้าหมองก็ได้ นะอาจจะเป็นอกุศลก็ได้ เพราะฉะนั้นทำดีก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะทำดีอาจจะลงนรกก่อนก็ได้ <laughs> ทำชั่วก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องลงนรกนะอาจจะขึ้นสวรรค์ก่อนก็ได้ถ้าจิตขณะสุดท้ายนั้น นะเป็นกุศลเพราะนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญว่าญาติพี่น้องที่ดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายอยู่ต้องคอยเตือน ให้เขานึกถึงบุญกุศลอยู่เสมอแต่ปัญหาคือถ้าคนคนนั้นไม่เคยทำบุญมาเลยบอกให้ตายกูก็นึกไม่ออก กูไม่เคยทำ นะ พูดให้ตายนึกถึงอรหันต์นะแม่พุทโธนะพ่อ มันนึกไม่ออกหรอกถ้าเขาไม่เคยฝึกมาก่อน นะยกเว้นว่าก่อนที่เขาจะตายเราจูงจิตเข้ามาแล้ว เอาเทปเอาหาเสียงธรรมะไม่ฟังเสียงสวดมนต์ไม่ฟังอยู่เนืองๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะนึกออก นะมันก็จะหน่วงเอาอารมณ์ที่เป็นกุศลนั้นมาเป็น มาเป็นอารมณ์แล้วก็จะพาให้ไปสู่สุคติภูมิได้ นะ อ่ะหมดเวลาถ้าไม่หมดคำถามก็ค่อยถาม <laughs> เสาร์ต่อไป นะ เดี๋ยวเราจะต้องสอบอารมณ์กัน
ได้ค่ะ เก็บไว้ถามวันเสาร์หน้าค่ะพระอาจารย์
อ่าอ่าสาธุ
กราบขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เสาร์หน้าเจอกันอีกทีสำหรับ คิว แอนด์ เอ เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องสอบลมก็เราจะทำวัดก่อนเวลาสักสิบนาทีนะ